สวัสดีครับก็กลับมาพบกับมีน AutoFun กันอีกแล้วนะครับแน่นอนครับวันนี้นะครับข้างๆมีเลยมีนอยู่กับรถที่เรียกได้ว่า เราคิดว่าหล่อที่สุดแล้วครับของทางค่ายใบพัดสีฟ้า BMW ในเวลานี้นะครับนั่นก็คือเจ้า BMW R nineT นั่นเองนะครับ ส่วนหน้าตาที่เพื่อนเห็นเพื่อนอาจจะเห็นว่าหน้าตามันก็เหมือนเดิมนี่มันไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยแต่สำหรับคันนี้นะครับเราต้องบอกว่านี่คือโฉมล่าสุดนะครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ดูเผินๆภายนอกนะครับอาจจะไม่มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปแต่ด้านในหรือระบบเทคโนโลยีของเขานะครับเรียกได้ว่ามาใหม่แบบจัดเต็มทั้งหมดเลยนะครับตลอดทั้งคันนะครับซึ่งรายละเอียดจะมีอะไรกันบ้างเนี่ยเราไปชมกันเลยครับ เอาละครับมาเริ่มกันที่ความหล่อของเจ้า R nineT คันนี้กันก่อนดีกว่านะครับสำหรับรูปลักษณ์ภายนอกของ R nineT นะครับอย่างที่ทุกคนเห็นเลยมันจะเป็นรถในสไตล์ของโมเดิร์นคลาสสิกนะครับก็คือมีความร่วมสมัยอยู่ในตัวเองนะครับหรือทาง บี เอ็ม จะจำกัดรถพวกนี้ไว้ว่า Heritage นั่นเองนะครับเรียกว่าเป็นดีไซน์แบบย้อนยุคแต่แฝงไปด้วยเทคโนโลยีในยุคปัจจุบันนะครับเอาละครับมาเริ่มกันที่ความเปลี่ยนแปลงแรกนะครับที่เราเห็นได้เลยก็คือชุดไฟด้านหน้านั่นเองนะครับทุกคนจะเห็นได้ว่าไฟด้านในนะครับที่เป็น แอล อี ดี นะครับจะมีลักษณะที่เปลี่ยนไปแล้วนะครับโดยจะมีแถบ ไฟ Daytime Running Light นะครับตัดตรงกลางนะครับของบริเวณหลอดไฟนั่นเองนะครับอ่าส่วนต่อมาครับ เรือนไมล์เรือนไมล์จากเดิมนะครับที่มีจอดิจิตอล แอล ซี ดี อยู่ตรงกลางนะครับตอนนี้ก็เปลี่ยนไปแล้วเช่นเดียวกันนะครับยังใช้เป็นไมล์กลมแนวคลาสสิกเหมือนเดิมนะครับแต่โยก ตัวที่เป็นดิจิตอลนะครับมาไว้ในเรือนไมล์ทางฝั่งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับซึ่งจะแสดงค่าและข้อมูลต่างๆของตัวรถนั่นเองส่วนต่อมานะครับถัดจากไฟลงมาเราก็จะเห็นเป็นชุดโช้คนะครับกระบอกสีทองใหญ่มากนะครับสวยงามทีเดียวซึ่งให้มาเป็น upside down แล้วนั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้เป็น Full Adjust นะครับสามารถปรับค่าเซตค่าต่างๆได้แบบเต็มระบบนะครับทั้ง preload ทั้ง rebound ต่างๆนะครับปรับได้ละเอียดด้วย ส่วนถัดจากกระบอกโช้คนะครับเราจะเห็นว่า บี เอ็ม นะครับให้มาเป็นจานดิสเบรกแบบคู่นะครับแล้วก็พร้อมคาลิเปอร์จาก Brembo นะครับแบบสี่ pot นั่นเองนะครับทั้งฝั่งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาของตัวรถครับส่วนหลังแกนกระบอกโช้คนะครับถ้าทุกคนสังเกตเราจะเห็นตัวกันสะบัดนะครับที่ทาง บี เอ็ม ติดตั้งมาให้ไว้ตรงนี้นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นส่วนหนึ่งนะครับของอุปกรณ์เสริมความปลอดภัยนะครับเพื่อความมั่นคงของตัวรถเมื่อขับขี่ในย่านความเร็วสูงนั่นเองนะครับก็กันสะบัดเรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่ช่วยเราได้มากๆเลยทีเดียวครับ ต่อไปครับมาดูกันที่โช้คอัพด้านหลังกันบ้างนะครับ R nineT นะครับให้มาเป็นโช้คอัพเดี่ยวนะครับแบบ monoshock นะครับแล้วก็สามารถปรับตั้งค่าได้อีกเช่นเดียวกันนะครับเรียกได้ว่ามีแกนนะครับไว้ให้ปรับมือได้เลยนะครับหมุนมือได้เลยนะครับก็สามารถตั้งค่าได้ทั้ง preload และ rebound เช่นเดียวกันครับ ส่วนถัดจากตัวโช้คอัพนะครับสิ่งที่โดดเด่นเลยแน่นอนครับตัวท่อของเขานะครับ R nineT นะครับความพิเศษคือรุ่นนี้ครับตัวท่อไอเสียจะออกทางฝั่งด้านซ้ายปกติถ้าเราเห็นรถมอเตอร์ไซค์ทั่วไปท่อจะออกทางฝั่งด้านขวาของตัวรถนะครับแต่รุ่นนี้พิเศษออกซ้าย พร้อมด้านหลังนะครับที่เป็น Pro Arm หรือ arm เดียวนั่นเองนะครับนี่ตัวท่ออาจจะบังนะครับแต่เป็น Pro Arm นะครับ swing arm เดียว อ่าส่วนตัวท่อความพิเศษนะครับ จะเห็นว่ามีการยิงเลเซอร์ไว้นะครับ ซึ่งเขียนว่า Akrapovic อ่าใช่แล้วครับ คือ R nineT นะครับ พัฒนาตัวท่อรุ่นนี้ครับร่วมกันกับทาง Akrapovic นะครับ เลยทำให้ได้เป็นท่อไอเสียที่พิเศษมากๆ สามารถคายไอเสียได้ดีนั่นเองนะครับ มาต่อกันที่ชุดเบรกด้านหลังกันบ้างนะครับ เราจะเห็นว่าด้านหลังนะครับให้มันเป็นจานดิสเดี่ยวด้วยเช่นกันนะครับ แต่ความพิเศษอยู่ตรงคาลิปเปอร์ครับ คาลิปเปอร์ของเขานะครับให้มาเป็นแบบสอง pot นั่นเอง ซึ่งปกติในรถ พัน ซีซี เราจะเห็นว่าคาลิปเปอร์ที่ บี เอ็ม ให้มานะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นคาลิปเปอร์แบบ pot เดียวอ่ะแต่ใน R nineT ให้มาเป็นสอง pot ซึ่งความพิเศษของปั๊มแบบสอง pot นะครับจะทำให้เราใช้เบรกได้อย่างนุ่มนวลยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าจะไม่เบรกจึ๊กเบรกจึ๊กแบบ pot เดียวอ่ะนี่ก็เป็นเอกลักษณ์ของ R nineT ครับ ตัวถังน้ำมันนะครับมาพร้อมขนาดความจุที่มากถึง สิบเจ็ด ลิตรนะครับ เพราะฉะนั้นหายห่วงครับเดินทางไกลได้นะครับแบบสบายๆขับขี่ในเมืองไม่ต้องพูดถึงครับ สิบเจ็ด ลิตรเหลือเฟือ พร้อมโลโก้ BMW นะครับเด่นเป็นสง่าอยู่บนตัวถังด้วยเช่นเดียวกัน ส่วนต่อมาครับเบาะนั่งนะครับทั้งเบาะของผู้ขับขี่เอง และเบาะของตัวผู้ซ้อนนะครับต้องบอกว่ามีความหนานุ่มนะครับและนั่งสบายมากๆนะครับรับกับสรีระทั้งของผู้ขับขี่และผู้ซ้อนได้เป็นอย่างดีนะครับเรียกว่านั่งกันได้แบบเต็มก้นเลยทีเดียวทำให้เราไม่เมื่อยนั่นเองเอาละครับสิ่งต่อไปนะครับที่ไม่พูดถึงคงไม่ได้นะครับนั่นก็คือเครื่องยนต์นั่นเองเราจะเห็นว่าเครื่องยนต์ของ R nineT นะครับโดดเด่นมากๆนะครับเพราะมันมาพร้อมกับเครื่องยนต์บ็อกเซอร์แบบวางนอนนะครับซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของทางค่าย BMW นั่นเองนะครับเครื่องยนต์บล็อกนี้นะครับมาพร้อมขุมพลังที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ซีซีนะครับแล้วก็ให้กำลังแรงม้าที่ หนึ่งร้อยเก้า แรงม้านั่นเองซึ่ง character ของ R nineT gen ใหม่นะครับต้องบอกว่ารอบของเขานะครับมาเร็วนะครับรอบจะมาในรอบต้นถึงช่วงกลางนะครับเรียกว่าปูดปาดเลยทีเดียวเรียกว่าเป็น character ใหม่ของ R nineT ของโฉมปัจจุบันนั่นเองส่วนระบบขับเคลื่อนนะครับอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับตัวรถมาพร้อมชุดเกียร์แบบหก speed นะครับขับเคลื่อนด้วยเพลานะครับใช้แบบเดียวกับรถยนต์เลยซึ่งการ maintenance ของเครื่องยนต์บล็อกเนี่ยครับจะเป็นแบบรถยนต์เลยก็คือจะเป็นการถ่ายน้ำมันเครื่องในส่วนของเครื่องยนต์นะครับแล้วก็ห้องเกียร์ที่อยู่ทางด้านนู้นนะครับแล้วก็ชุดของน้ำมันเฟืองท้ายในตัวเพลานั่นเองนะครับเรียกว่าทุกคนอาจจะมีคำถามว่าขับเคลื่อนด้วยเพลาหรือเครื่องยนต์แบบนี้ครับการบำรุงรักษาเป็นยังไงเราต้องบอกว่ามันง่ายนะครับจริงๆมันง่ายกว่าการใช้โซ่นะครับหรือการใช้เฟืองหรือการถ่ายน้ำมันเครื่องอ่ะแบบรถมอเตอร์ไซค์ทั่วไปที่น้ำมันของเกียร์และตัวเครื่องยนต์นะครับเป็นน้ำมันเครื่องในตัวเดียวกันแต่สำหรับ R nineT ที่ขับเคลื่อนด้วยเพลาระบบเดียวกับรถยนต์อย่างนี้ครับจะแยกน้ำมันเครื่องอย่างชัดเจนคือเครื่องยนต์ชุดเกียร์แล้วก็ชุดเพลานะครับจะแบ่งเป็นสามส่วนนะครับเวลาถ่ายน้ำมันก็ต้องถ่ายทั้งสามส่วนแต่อายุการใช้งานต่างๆนะครับค่า maintenance หรือระยะทางในการขับขี่นะครับจะเยอะกว่าในรถมอเตอร์ไซค์ปกติแน่นอนเพราะฉะนั้นก็ประหยัดเหมือนกันรถแบบเพลาเอาละครับเดี๋ยวเราจะลองคล่อมเจ้า R nineT คันนี้ให้ดูกันนะครับตัวผมนะครับสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนี่ครับ อ่า สังเกตเท้านะครับ เต็มเท้าเลย เรียกได้ว่า อาร์ ไนน์ ที ผมบอกเลยว่าถูกใจคนเอเชียที่สูงไม่ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ อย่างแน่นอน เพราะจะเต็มเท้า ถ้าเกิดเป็น จี เอส อ่ะ ทุกคนอาจจะรู้ว่าบัลเล่แน่นอนขาก็จะอยู่แบบนี้นะครับ ซึ่งแน่นอนละจุดศูนย์ถ่วงของตัวรถ อาร์ ไนน์ ที นะครับ ที่ต่ำแบบนี้ครับ ห้องเครื่องที่ต่ำ จุดศูนย์ถ่วงต่ำนะครับ ทำให้การ control รถหรือการบังคับเลี้ยวต่างๆนะครับ ค่อนข้างที่จะมั่นคงนะครับ แล้วก็พับเลี้ยวได้ง่ายเลยทีเดียว ส่วนน้ำหนักตัวรถนะครับ เมื่อดู spec sheet นะครับ อาจจะเยอะไปสักหน่อยที่ สองร้อยสิบเก้า กิโลกรัม แต่เราอยากจะบอกว่าการถ่ายเทน้ำหนักหรือการวาง position ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดล้อด้านหน้าเครื่องยนต์นะครับ หรือด้านท้ายนะครับ บี เอ็ม นะครับทำการถ่ายเทน้ำหนักนะครับ รถทั้งคันนะครับ ได้ดีมากๆ ซึ่งเมื่อเวลาเราขี่ออกตัวไปครับ เราจะไม่รู้สึกเลยว่ารถคันนี้หนัก สองร้อยสิบเก้า กิโล มันจะเบามากๆ แล้วก็ขี่ง่ายพลิกเลี้ยวง่ายนะครับ ซอกเซกในเมืองใช้งานได้สบายๆเลยครับอ่า เอาละครับ และอย่างที่เราได้พูดกันไปในต้นคลิปนะครับว่า อาร์ ไนน์ ที ในโฉมใหม่นะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้นะครับ เรียกได้ว่ามาพร้อมเทคโนโลยีที่จัดเต็มนะครับ ซึ่งแตกต่างไปจาก อาร์ ไนน์ ที ในเวอร์ชันแรกนะครับ ที่ยังไม่มีเทคโนโลยีให้ใช้มากนักนะครับ แต่รุ่นนี้จัดเต็มมาแล้วครับสำหรับ อาร์ ไนน์ ที คันนี้นะครับ มีโหมดให้ทุกคนเลือกใช้กันถึง สาม โหมดด้วยกันนะครับ นั่นก็คือโหมด Rain โหมด Road นะครับ แล้วก็โหมด Dyna นะครับ หรือ Dynamic นั่นเองนะครับ ก็เรียกได้ว่า สามารถเลือกปรับใช้ตามสถานการณ์หรือเส้นทางที่เพื่อนๆขับขี่ไปได้เลยนะครับ ว่าสถานการณ์ไหนควรเหมาะจะใช้กับโหมดแบบไหนนะครับ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับใน อาร์ ไนน์ ที ใหม่นะครับที่มีมาให้แล้วนะครับ พร้อมการเลือกโหมดนะครับ ก็สามารถเลือกได้จากตัวปลายแฮนด์ทางด้านขวามือเลยนั่นเองนะครับ ง่ายนิดเดียวเอง และนอกเหนือจากโหมดการขับขี่นะครับ อาร์ ไนน์ ที ใหม่นะครับยังมาพร้อมระบบ เอ บี เอส Pro นะครับ Dynamic Control นะครับแล้วก็ เอ็ม เอส อาร์ หรือ Traction Control นะครับแต่การทำงานจะไม่เหมือนกัน ซึ่งทั้ง สาม ระบบเนี่ยครับจะช่วยให้คุณใช้เบรกอ่ะภายในโค้งได้ ซึ่งตัวรถนะครับจะคำนวณผ่านกล่อง อี ซี ยู นะครับว่าขณะเข้าโค้งนะครับตัวรถอยู่ที่เกียร์ไหนใช้ความเร็วเท่าไหร่นะครับแล้วก็ตัวรถเอียงอยู่ประมาณไหนนะครับซึ่งตัวคาลิเปอร์เบรกจะทำงานจัดการให้ทั้งหมดนะครับในการจับปล่อยจับปล่อยนะครับซึ่งใน gen เก่าอ่ะที่เป็น เอ บี เอส นะครับถ้าเรากำหนักไปในโค้งหน้าอาจจะเกิดอาการพับได้นะครับแต่ใน อาร์ ไนน์ ที รุ่นใหม่นะครับ เอ บี เอส Pro จะช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการใช้เบรกในโค้งให้เรานะครับได้มากยิ่งขึ้นนั่นเอง ในส่วนของระบบ เอ็ม เอส อาร์ นะครับอ่ะก็คือจะทำงานควบคู่กับ ความเร็วของรถนะครับการหมุนของล้อหน้าและล้อหลังนะครับเวลาเรา change เกียร์หนักๆนะครับอ่ะตัวล้อหลังจะไม่เกิดอาการล็อกนะครับคือตัวเครื่องยังปล่อยให้ล้อทำงานไปนะครับซึ่งทำให้เราขับขี่ได้แบบ smooth แล้วก็ไหลลื่นมากยิ่งขึ้นนั่นเอง เอาละครับขอสรุปภาพรวมให้เพื่อนๆฟังกันนะครับสำหรับ BMW R nineT คันนี้นะครับต้องบอกว่าเครื่องบ็อกเซอร์ของเขานะครับถ้าใครไม่เคยขี่นะครับด้วยเครื่องยนต์ที่ลูกสูบวางนอนมันจะมีอาการโช้คนะครับหรือเป็นการต่อยมวยตามชื่อเขานั่นเอง ซึ่งเวลาเราเปิดคันเร่งตอนหรือตอนสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับตัวรถจะมีอาการเอียงไปทางขวาเล็กน้อยนะครับแต่เล็กน้อยเท่านั้นนะครับไม่ต้องตกใจไม่เป็นอันตรายแน่นอนอ่าซึ่งอันนี้ครับคือ character ของเครื่อง Boxer ของ BMW นะครับที่ทุกคนทราบกันอยู่แล้วและก็มีทั้งคนชอบและคนไม่ชอบอ่าแต่ส่วนตัวเราชอบนะมันเป็นเอกลักษณ์จริงๆส่วนรถคันนี้นะครับการดีไซน์ทุกอย่างนะครับภายนอกเราไม่ขอพูดถึงเลยเพราะมันหล่อหล่อมากขี่ใช้งานในเมืองขี่ไปตรงไหนนะครับคนก็มองเพราะว่า ด้วยมิติตัวรถและเครื่องยนต์ที่ยื่นออกมาแบบนี้ครับอ่ามันโดดเด่นมากแล้วก็การดีไซน์เรียกว่าเป็นดีไซน์ของความคลาสสิกแล้วก็โมเดิร์นที่ลงตัว บี เอ็ม ออกมาได้แบบดีจริงๆครับสำหรับการดีไซน์ภายนอก ส่วน character ของรถนะครับเรามองว่ามันเป็นรถที่เหมาะสำหรับการขับขี่ใช้งานภายในเมืองอีกหนึ่งคันเพราะด้วยช่วง handlebar ที่ไม่กว้างมากนะครับทำให้เรามุดซอกแซกไปภายในเมืองในช่วงการจราจรติดขัดได้ดีส่วนต่อไปนะครับ R nineT ถามว่าใช้เดินทางไกลได้ไหมนะครับนอกจากการใช้งานในเมืองเราก็บอกว่าได้นะครับเพราะว่า R nineT ใหม่ครับสร้างมาให้สำหรับการเดินทางไกลแล้วด้วยเพราะเนื่องจากตัวเก่าไม่มีเทคโนโลยีมาช่วยเหลือผู้ขับขี่เลยสร้างมาต้องการความเป็นคลาสสิกความ pure ของ บี เอ็ม นะครับกับเครื่องยนต์และตัวผู้ขับขี่แต่ ทางฝั่งยุโรปฝรั่งครับใช้รถพวกนี้ครับเดินทางกันเยอะมากๆนะครับทาง บี เอ็ม ก็เลยคิดที่จะพัฒนาออกมาเป็น R nineT ใน gen นี้นะครับที่มีระบบช่วยเหลือการขับขี่ต่างๆออกมาให้ผู้ขับขี่ได้เลือกใช้นั่นเองเพื่อเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกในการใช้ในการเดินทางไกลอ่ะที่มากยิ่งขึ้นไม่เพียงแต่ขับขี่หล่อๆภายในเมืองนะครับแต่สามารถใช้เดินทางได้อีกด้วย ส่วนท่านั่ง กำลังเครื่องยนต์ที่ให้มาระบบเบรกช่วงล่างต่างๆนะครับของเดิมๆเราบอกได้เลยว่าเพียงพอครับเพียงพอจริงๆทุกคนสามารถใช้งานได้เดินทางในชีวิตประจำวันได้เดินทางไกลได้ และที่สำคัญครับเบาะนั่งของเขานะครับ สบายมากจริงๆนะครับทั้งผู้ขับขี่และผู้สอนใครที่มีแม่บ้านนะครับ แล้วก็ ต้องขอแม่บ้านเพื่อซื้อรถอย่างเงี้ยครับ เอามานั่ง R nineT ครับรับรองว่าคำขอของคุณจะผ่านการอนุมัติในทันทีครับเอาละครับสุดท้ายก่อนที่จะจากกันไปนะครับคิดว่าเพื่อนๆหลายคนคงจะอยากรู้กันแล้วแหละว่า R nineT คันนี้นะครับมีค่าตัวอยู่ที่เท่าไหร่สำหรับ R nineT นะครับจริงๆมีหลายรุ่นมากนะครับคันที่เราเอามาในวันนี้นะครับเรียกว่าเป็นตัวท็อปแหละราคาจะอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับอ่า ซึ่งหากเพื่อนๆคิดว่ายังไม่พออยากสุดกว่านี้นะครับ BMW มีให้อีกครับ R nineT Option เจ็ดหนึ่งเก้า นะครับที่ใส่ของแต่งเยอะกว่านี้อีกลวดลายสีสันโดดเด่นกว่านี้นะครับซึ่งจะมีราคาจำหน่ายอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับแต่ มีอีกสำหรับคนที่คิดต้องการจะนำรถไป custom นะครับแล้วเห็นว่าอะไรที่ใส่มาบนตัวรถบางชิ้นเราไม่อยากใช้เกินความจำเป็นไปหรืออยากใส่อันที่สุดกว่านี้ BMW มีตัวราคาถูกลงกว่านี้ให้คุณได้เลือกอีกหนึ่งนะครับก็คือ BMW R nineT Pure นั่นเองตามชื่อเลยครับ Pure ราคาอยู่ที่ เจ็ดแส สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ซึ่งในรุ่น Pure จะเป็นการถอดออปชั่นต่างๆนะครับออกไปบ้างเล็กน้อยนะครับ ซึ่งจะทำให้ราคาถูกลงเกือบแสนเลยทีเดียว ก็เหมาะสำหรับคนที่ต้องการนำรถไป custom ต่อนั่นเองนะครับเอาละครับ ส่วนใครที่รับชมมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ก็ R nineT นะครับต้องบอกว่าเป็นรถที่หล่อเท่ขี่ดีมากๆนะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็ไปทดลองขับขี่กันได้นะครับ ที่โชว์รูม BMW Motorrad ทั่วประเทศเลยนะครับ รถมีวางจำหน่าย ทุกสีทุกรุ่นนะครับ ชอบ character ของรถแบบไหนก็เลือกสไตล์นั้นไปนะครับ ส่วนสำหรับในวันนี้นะครับ ทาง AutoFun Thailand ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับ ที่ติดตามกันมาถึงตรงนี้นะครับ ส่วนในเทปหน้านะครับมีนจะพาเพื่อนๆไปที่ไหนกันนั้นก็รอติดตามกันไว้ได้เลยครับ จะพาไปขี่รถรุ่นอะไรมีเซอร์ไพรส์แน่นอนครับ และสุดท้ายท้ายที่สุดก่อนจะจากกันไปนะครับ ขอฝากช่องพวกเรากันเอาไว้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ออโต้ฟัน ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ หรือ Facebook Fanpage นะครับ AutoFun Thailand แล้วก็ YouTube Channel AutoFun Thailand นะครับ ก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยครับ